ฝนตกจากๆพี่น้องเอ้ย หน้ายายก็ตกตั้งแต่มื้อเช้านี่เท่าปานนี้ <coughs> ต้องเก็บข้อเว้ย ยายสิพามาเบิ่งหยัง นี่ เริ่มต้นยายก็บ่ได้ถ่ายดอก ยายว่าอากาศมันมืดว่าซั่น แกงป่ากระดูกหมู เฮ็ดไปเสร็จแล้วล่ะพี่น้องลองเบิ่ง แต่ว่ายายซิมเบิ่งยายเคี่ยวน้ำบกสองเที่ยดิ รอบแรกยายเคี่ยวกระดูกหมูก่อน ผัดเครื่อง ผัดเครื่องใส่น้ำมันนิดๆผัดเครื่องให้หอมแล้วยายก็เอากระดูกหมูลงรวน รวนแล้วก็รวนไปรวนมา น้ำหยอดกระดูก น้ำหยอดหยอดกระดูกเคี่ยวไว้ยายก็บกบกลงตอนเคี่ยวกระดูกแล้วยายจั่งมาเอาหน่อไม้ดองล้างแล้วก็แช่น้ำอุ่นเฮ็ดคักๆเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นหน่อไม้ดองเนาะที่ยายเคยแกงซุเที่ยนั่นล่ะบัดนี้ยายก็สิมาซิมเบิ่งบัดนี้เป็นตาแซ่บอยู่เดะพี่น้องกระดูกหมูซุเที่ยยายเอาตั้งแต่ไก่แซ่บแล้วเดะล่ะแล้วแต่ไสสิใส่หยังอีกแล้วยายว่าแซ่บแล้วกระดูกหมูจ้าอืมเคี่ยวจนได้ที่แล้วยายก็เอาหอมลงแล้วผักอีตู่ลงทำแบบบ้านบ้านคือจั่งเราเฮ็ดไก่เฮ็ดเนื้อหมูล่ะจ้ะเรียบร้อยมีแต่กินเท่านั้นตั่วพี่น้องเอ้ยข้าวแลงยายฝนตกอื้นอื้นอยู่จ้าเบ้ยเดี๋ยวต้อมกล้องลงจักหน่อยก่อนจ้านี่เห็นบ่คะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อยายว่าคักอยู่แล้วนี่นั่นกระดูกหมูจ้าอืมกินข้าวนำกันเด้อจ้าข้าวแลงจ้ากระดูกหมูเปื่อยร่อนคักเลยจ้ะเสร็จเรียบร้อยอืม